ไหนวะ ผู้เล่นมากความสามารถมาเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเฟิร์น กดยากชิบหายเลย ไหนวะ
นะ
ผู้เล่นมาความสามารถเล่นทุกแพลตฟอร์มเล่นทุกแพลตฟอร์มเข้าใจไหมเฟิร์นดูไหมดูไหม มึงดูไหม ไม่โดนได้ยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย กูจะรอแล้ว กูจะรอแล้วกูจะรอแล้ว แม่ทูแท็บแบบคมๆไปสเนปทีวี
ดู ไป
ทูแท็บแบบคมๆ สัตว์กูซ้ำละ เขี่ยบิงโคตรยากเลย คือไอ้เหี้ยคือมันต้องกดบิงด้วยอ่ะแล้วมันหันมุมมองแล้วมันหันมุมมองยากอ่ะทุกคน โอ้แหลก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  เอ้าไปไหนวะ ไม่โดนได้ยังไง ไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้ยังไง ไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้ยังไง ไม่โดนได้ยังไงสเตย์กูจะรอดแล้ว
เฮ้ยไอ้นี้สไนด์ไอ้นี้สไนด์พี่แหละ ไม่ได้เล่นอ่ะ ก็เลยเอาออกมาเล่นเลยอ่ะ
อ้าวไปไหนแล้ววะ
แข่งพอกัน กดค่อยยิงอ่ะ
ดึงหลังดิตีมันง่ายไปหน่อยเราต้องดึงหลัง ไม่ถึงไวอะ สัตว์บิงมายากแล้วตียากกว่า ต้องเอาไอ้นี่ตายแล้ววะทุกคน
มันมา
ต้องโซนแล้ววะ
แบบวันเวได้ไหมอ่ะ เอา
เจอสอง
อ๋อ
เจอสองกูเจอสองกูเจอสองจังหวะนี้ยังไงดี
อ่ะ
โอ้ยเยอะนิดเดียว ไม่โดน ไม่โดน โดนแล้วไอ้สัตว์โดนแล้ว เฮียแม่งบิงสองถ้าเกิดในเนิร์ดใน PC เป็นอย่างนี้นี่คือแม่งโหดสัตว์เลยนะ
เฮ้ย
มึงกูขออีกคนนึงไอ้สัตว์กูขออีกคนนึง กูขออีกคนนึงกูขออีกคนนึงกูขออีกคนนึง กูขออีกคนนึงไอ้กูขออีกคนนึง เฮ้ย โอ้โหเด็ก กูออกไปด้วย
ไม่มีบ่วง
<laughs> ถือว่าได้อยู่ปะ
ดอกได้น้อง
ถือว่าโอเคไหมถือว่าแบบพอไปวัดไปวาอยู่นะอย่างน้อยก็ได้อยู่นะ
เอา
ได้อยู่กูเล่นนาทีนะจ๊ะ
เอาเหรอครับ พี่ทีมพี่คนจำเลย
เฮ้ย21,000นะทำเป็นเล่นนะไอสัตว์กู 21,000 นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีม
ไอทีโฟนะ เขา
กู21,000นะเว้ยเฮ้ย